กบฏเงี้ยว พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ผลพวงจากการปฏิรูปมณฑลพายัพของสยาม การปฏิรูปมณฑลพายัพของสยามเป็นปัจจัยสำคัญที่บีบบังคับให้พวกเงี้ยวก่อกบฏในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สยามปกครองดินแดนล้านนามาโดยตลอด แต่ยังไม่ได้เข้าไปจัดการปกครองโดยตรง จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า มีพระราชดำริที่จะปรับปรุงการปกครองทั่วราชอาณาจักร เพื่อดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง และเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากลัทธิจักรวรรดินิยมของอังกฤษและฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ ห้า ทำให้ชนพื้นเมืองและชนชั้นปกครองท้องถิ่นในดินแดนล้านนา ในขณะนั้นเรียกว่ามณฑลพายัพไม่พอใจ เพราะพวกเขากำลังจะสูญเสียอำนาจและผลประโยชน์อย่างมหาศาล พวกเขาจึงสนับสนุนพวกเงี้ยวให้ก่อกบฏ จนนำไปสู่เหตุการณ์กบฏเงี้ยวพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า การปฏิรูปมณฑลพายัพของสยาม การปฏิรูปเริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โดยรัชกาลที่ ห้า ทรงดำเนินพระราโชบายอย่างค่อยเป็นค่อยไปในการปฏิรูปหัวเมืองลาวเฉียง เนื่องจากทรงทราบดีว่าเจ้านายเมืองเหนือยังมีอำนาจอยู่ พระองค์จึงโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากร เป็นข้าหลวงใหญ่ไปปฏิรูปหัวเมืองในล้านนา หลังจากปฏิบัติราชการในล้านนาได้ไม่นาน พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากร ได้นำการปฏิรูปการปกครองจากกรุงเทพมาเป็นต้นแบบในการปฏิรูปด้านต่างๆ เช่นการตั้งกรมหกกรม คือกรมมหาดไทย กรมทหาร กรมคลัง กรมยุติธรรม กรมวัง และกรมมา โดยให้เจ้านายท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองเพื่อเป็นการประนีประนอมอำนาจ นอกจากนี้ยังปฏิรูปการจัดเก็บภาษีโดยให้มีการจัดเก็บเป็นเงินแทนการใช้ผลผลิต และเพิ่มการจัดเก็บภาษีอากรเพื่อเพิ่มรายได้เข้าคลังมากขึ้น การปฏิรูปภาษีทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและเจ้านายเมืองเหนือสูญเสียผลประโยชน์ แต่ความไม่พอใจเหล่านี้ถูกเก็บงำไว้เพราะต่างก็เกรงใจ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากร ซึ่งเป็นพระอนุชาในรัชกาลที่ ห้า เมื่อพระองค์เสด็จกลับกรุงเทพจึงมีความพยายามสลายการปฏิรูปเหล่านั้น แม้จะมีการส่งข้าหลวงใหญ่พิเศษขึ้นมาควบคุม แต่ก็ไม่สามารถจัดการปฏิรูปให้สะดวกได้ เมื่อสยามต้องเสียหัวเมืองเงี้ยวทั้งห้าให้อังกฤษในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ที่เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศสอีกในปีถัดมา รัชกาลที่ ห้า จึงต้องเร่งปฏิรูปการปกครองหัวเมืองลาวเฉียงอย่างจริงจังอีกครั้ง ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้จัดตั้งมณฑลลาวเฉียง และโปรดเกล้าให้พระยาทรงสุรเดชคือ อั้นบุญนาค เป็นข้าหลวงใหญ่ไปปฏิรูปล้านนา พระยาทรงสุรเดชส่งข้าหลวงไปประจำยังเมืองต่างๆ และเข้าควบคุมการคลังเอง โดยไม่ให้เจ้าเชียงใหม่มีอำนาจใช้จ่ายเงินแผ่นดินอย่างอิสระ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ ร้อยสามสิบเก้า ได้มีการตั้งกรมป่าไม้เพื่อควบคุมการทำไม้ เจ้านายเมืองเหนือจำต้องโอนกรรมสิทธิ์สัมปทานป่าไม้ให้รัฐบาลสยาม ซึ่งการค้าไม้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพวกเขามายาวนาน แม้จะจำยอมแต่เจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์พร้อมด้วยชนชั้นปกครองท้องถิ่น ได้มีหนังสือกราบบังคมทูลรัชกาลที่ ห้า ให้ย้ายข้าหลวงใหญ่ออกไป รัชกาลที่ ห้า จึงทรงเรียกตัวพระยาทรงสุรเดชกลับกรุงเทพ และส่งข้าหลวงคนใหม่ไปแทน ข้าหลวงใหญ่คนใหม่คือพระยานริศราราชกิจ คือ สายโชติกเสถียร โดยมีพระยาศรีสหเทพ คือ เสงวิรยศสิริ เป็นข้าหลวงพิเศษ ซึ่งได้เริ่มปฏิรูปการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาลตั้งแต่ปลายปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนกระทั่งรัฐบาลได้ออกกฎข้อบังคับสำหรับปกครองมณฑลพายัพ รศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โดยมีสาระสำคัญคือ ข้าหลวงใหญ่มีอำนาจควบคุม เขาสนามหลวง ซึ่งเป็นรูปแบบของคณะการปกครองประจำเมือง สยามพยายามจำกัดอำนาจของเจ้านายเมืองเหนือโดยการยกเลิกการเกณฑ์แรงงานไพร่ และให้ชาวบ้านที่เป็นชายอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี เสียภาษีปีละ สี่ บาทแทน แม้ว่ารัฐบาลสยามจะจ่ายเงินชดเชยให้แก่เจ้านายเมืองเหนือ แต่บางครั้งก็ยังมีการเกณฑ์แรงงานเพื่อสาธารณประโยชน์ ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจเพราะถือว่าตนได้เสียภาษีไปแล้ว แต่กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม กบฏเงี้ยวพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ หรือเงี้ยว อาศัยอยู่ทั่วไปทางภาคเหนือของไทยมานานกว่าร้อยปี และมีความใกล้ชิดกับชาวล้านนามากกว่าชาวสยาม เงี้ยวไม่พอใจรัฐบาลสยามเพราะปัญหาเรื่องสิทธิจากสนธิสัญญาเบลริง ซึ่งกำหนดให้คนที่อยู่ในบังคับของอังกฤษ ห้ามมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินหรือที่อยู่อาศัยในสยาม เงี้ยวที่ไม่มีหนังสือรับรองจะถูกถือว่าเป็นคนของสยาม และต้องเสียภาษีปีละสี่บาท ทำให้เงี้ยวบางพวกที่ต้องการสิทธิพิเศษจากอังกฤษเข้าไปเป็นคนในบังคับของอังกฤษ แต่เมื่อสยามบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด พวกเขาก็ต้องเสียสิทธิ์จากสยามไปโดยปริยาย ในเดือนกรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มีข่าวลือว่ามีการซ่องซุ้มกำลังในแขวงเมืองลอง บ้านบ่อแก้ว ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนของพวกเงี้ยว พระมนตรีพจนกิจข้าหลวงประจำเมืองลำปาง จึงสั่งให้กวาดล้าง แต่ฝ่ายทางการกลับพ่ายแพ้ ต้องล่าถอยกลับลำปาง ทำให้พวกเงี้ยวได้ใจที่จะยึดเข้ายึดเมืองแพร่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พวกเงี้ยวนำด้วยสลาโปชัย และพระกะหม่องบุกเข้าเมืองแพร่ ทำลายสถานที่ราชการ ปล้นทรัพย์สิน และสังหารข้าราชการสยามกว่า ยี่สิบ คน หนึ่งในนั้นคือพระยาราชฤทธานนท์ ข้าหลวงเมืองแพร่ พวกเงี้ยวประกาศว่าจะสังหารคนไทยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่จะละเว้นชาวต่างชาติและคนท้องถิ่นที่ไม่ต่อต้าน สยามส่งเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีคือเจิมแสงชูโตนำทัพใหญ่มาปราบกบฏและยึดเมืองแพร่คืนได้สำเร็จ พระองค์ได้ตั้งศาลทหารขึ้นไต่สวนและปลดเจ้าพิริยเทพวงศ์ออกจากตำแหน่งเจ้าผู้ครองนครแพร่ ซึ่งได้หลบหนีไปอยู่ที่หลวงพระบาง ในขณะที่เจ้าราชวงศ์และภริยาดื่มยาพิษฆ่าตัวตาย ส่วนเจ้าราชบุตรได้รับอภัยโทษ โดยให้ไปปราบเงี้ยวที่หลบหนีเป็นการลบล้างความผิด มีรายงานที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยดรโทมัส มิเชลลีชาวอเมริกันยืนยันว่าเจ้าพิริยเทพวงศ์และเจ้านายเมืองแพร่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกบฏ แต่รายงานของมิสเตอร์ซีโรบินส์ที่ปรึกษากฎหมายกระทรวงมหาดไทย กลับระบุว่าพวกเงี้ยวไม่มีทางทำสำเร็จได้ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้านายเมืองแพร่ ข้อสันนิษฐานผู้สนับสนุนการกบฏ เป็นที่น่าสงสัยว่าพวกเงี้ยวได้รับการสนับสนุนให้ก่อกบฏอย่างแน่นอน ซึ่งสามารถตั้งข้อสันนิษฐานได้จาก สี่ กลุ่มดังนี้ กลุ่มแรกคือเจ้านายฝ่ายเหนือ เป็นกลุ่มที่สูญเสียผลประโยชน์มหาศาลจากการปฏิรูป ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเจ้านายเมืองแพร่ที่ให้การสนับสนุนกับพวกเงี้ยว กลุ่มที่สองคืออังกฤษ อาจเข้ามาแทรกแซงจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เพื่ออ้างถึงความปลอดภัยในทรัพย์สินและคนในบังคับของตน หรืออาจหาข้ออ้างเรียกร้องค่าชดเชยจากรัฐบาลสยาม กลุ่มที่สามคือสยาม อาจต้องการลดอำนาจของเจ้านายเมืองเหนือลง เพื่อจะได้เข้ามาจัดการผลประโยชน์และควบคุมล้านนาได้อย่างเบ็ดเสร็จ โดยอาจกดดันหรือยุยงให้พวกเงี้ยวก่อเหตุ ซึ่งผลจากเหตุการณ์นี้ทำให้สยามเข้ามาปฏิรูปในล้านนามากขึ้น และผนวกล้านนาได้ในที่สุด กลุ่มที่สี่คือฝรั่งเศส เพราะต้องการเข้ามามีอิทธิพลเหนือล้านนาแข่งกับอังกฤษและสยาม เนื่องจากหมายปองดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ามหาศาล กบฏเงี้ยวในมณฑลพายัพ หลังจากข่าวที่พวกเงี้ยวยึดเมืองแพร่สำเร็จ ความวิตกกังวลก็แพร่ไปทั่วมณฑลพายัพ เจ้าบุญวาทวงสมานิต เจ้าผู้ครองนครลำปาง ได้โทรเลขขอกำลังจากเชียงใหม่มาช่วยป้องกันเมือง แม้ชาวบ้านจะหวาดกลัว แต่ทางการก็พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ และวางแผนป้องกันเมืองอย่างเต็มที่ ในที่สุด ร้อยเอกแฮนส์ มาเวิร์ดเยนเซน ชาวเดนมาร์ก พร้อมกองกำลังตำรวจภูธรจากเชียงใหม่ ก็เดินทางมาถึงเมืองลำปาง พวกเงี้ยวจากเมืองแพร่ได้แบ่งกำลังหมายจะบุกยึดเมืองลำปาง แต่ร้อยเอกเยนเซ่นและทางการเมืองลำปางก็ได้ช่วยกันยิงต่อสู้ จนพวกเงี้ยวไม่สามารถยึดเมืองได้และต้องล่าถอยไป ซึ่งถือเป็นความโชคดีที่การคมนาคมและการสื่อสารได้รับการพัฒนาดีขึ้น จนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงที อย่างไรก็ตาม พวกเงี้ยวที่แตกพ่ายยังได้ก่อจราจลในเมืองอื่นๆอีก เช่นเมืองพะเยา เมืองสอง และเมืองงาว แต่สุดท้ายก็ถูกปราบปรามจนสำเร็จ การปฏิรูปมณฑลพายัพหลังเหตุการณ์กบฏเงี้ยว เมื่อปราบกบฏได้แล้ว สยามได้ดำเนินการเชือดไก่ให้ลิงดู โดยประหารชีวิตนักโทษที่คิดก่อกบฏ และยกเลิกเจ้าผู้ครองนครแพร่ ทำให้เจ้านายเมืองเหนือมีท่าทีโอนอ่อนลง และยอมรับอำนาจของสยามมากขึ้น เหตุการณ์นี้ยังทำให้สยามเห็นจุดอ่อนจากการปฏิรูปที่ไม่สำเร็จผลเท่าที่ควร จึงได้พยายามปฏิรูปใหม่อีกครั้ง ด้านการปกครอง มีการแบ่งแยกเขตการปกครองใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้แยกเมืองลำปาง แพร่ และน่านออกมาจัดตั้งเป็นมณฑลมหาราช ด้านภาษี มีการพิจารณาลดหย่อนภาษีแทนการเกณฑ์แรงงานเหลือ สอง บาทต่อปีในบางพื้นที่ ด้านทหาร จัดตั้งกรมบัญชาการทหารมณฑลพายัพในปีพศ สองพันสี่ร้อยสาม ที่เมืองเชียงใหม่เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย ด้านการศึกษา มีการจัดตั้งโรงเรียนโดยมีจุดประสงค์เพื่อนำคนไปใช้ในระบบราชการ และกำหนดให้ข้าราชการท้องถิ่นต้องใช้ภาษาไทย ทำให้การเรียนการสอนค่อยๆมีแบบแผนเหมือนในกรุงเทพ แม้เจ้านายเมืองเหนือจะสนับสนุนการศึกษาอย่างแข็งขัน แต่ภาษาถิ่นก็ค่อยๆหมดความสำคัญลงไปด้วย การปฏิรูปและการพัฒนามณฑลพายัพของสยามหลังเหตุการณ์กบฏเงี้ยวนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการสร้างทางรถไฟสายเหนือมาถึงเชียงใหม่
ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าสยามเล็งเห็นถึงความสำคัญของล้านนา และต้องการผนวกให้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอย่างแท้จริง นโยบายการกลืนชาติตลอดหลายปีของสยาม เริ่มต้นจากการปฏิรูปการปกครองและเศรษฐกิจ เพื่อลดอำนาจของเจ้านายท้องถิ่น ขยายอำนาจรัฐเข้าสู่มณฑลพายัพ และในที่สุดก็ปฏิรูปด้านสังคม วัฒนธรรม และการศึกษา จนสามารถผสมกลมกลืนให้ชาวล้านนา ซึ่งในอดีตเคยถูกเรียกว่า ลาว หรือ ลาวพุงดำ กลายเป็นคนไทยได้ในที่สุด